ถ้ามึงตีกูก็เปลี่ยนมึงตีกูก็เปลี่ยนเอาสิเอาซะทีมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับท่านประธาน นักเรียนที่มันเป็นความหวังนักเรียนอาชีวะทั้งหลายเนี่ยจริงๆประเทศเราต้องการท่านประธาน ถ้าจบออกมามันมีงานทำแน่นอนถูกไหมครับเพราะเรามีการผลิตมีอะไรต่างแต่มันไม่มีคนเรียน มันไปมัวแต่เรียนสายสามัญจะไปเป็นเจ้าคนนายคนอะไรกันหมดแล้วสุดท้ายเรียนมาแล้วก็ตกงานไม่รู้จะทำอะไรแต่ไอ้ที่มันต้องการนะไม่เรียนคือพวกอาชีวศึกษาหรือเรียนเนี่ยเพราะอะไรครับ บางคนไม่อยากส่งให้ลูกไปเรียนเพราะกลัวจะตายก่อนประกอบอาชีพครับท่านประธานครับ คือไปเสียชีวิตในการเรียนเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขามีความปลอดภัย วิธีการอย่างหนึ่งครับประธานทำงี้ครับ พอตีกันทีเปลี่ยนชื่อโรงเรียนครับเปลี่ยนชื่อสถาบันครับ
โรงเรียนเดิมก็ไม่มีปัญหาแล้ว
ไม่มีก็เปลี่ยนมันไปเรื่อยเปลี่ยนไปจนกระทั่งมันจำไม่ได้เองเลยครับว่ามาจากโรงเรียนไหนครับท่านประธานครับเปลี่ยนไปเข้าไป จากกนกเป็นกระดกเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะมันเลิกไปแล้วอะ ใช่ไหมเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันจำไม่ได้แล้วสุดท้ายมันงงไม่รู้ศิษย์เก่าก็ไม่รู้ไอ้กูจบจากที่ไหนกันแน่วะถูกไหม ถ้ามึงตีกูก็เปลี่ยนมึงตีกูก็เปลี่ยนเอาสิเอาซะทีมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับท่านประธาน เครื่องแบบก็เปลี่ยนครับ ไอ้เสื้อช็อปทั้งหลายนี่ก็เปลี่ยนมันเข้าไป เปลี่ยนสีไปเรื่อยถูกไหมครับเนี่ยเปลี่ยนเหมือนอย่างเนี่ยรัฐมนตรี วัฒนธรรมเนี่ยเปลี่ยนจนกระทั่งมันจำไม่ได้ว่าใส่ชุดไหนมา ไปมันงงไปหมดถูกไหมครับต้องแล้วอย่าให้มันสับสนอย่าให้มันจำไปเจอป้ายรถเมล์ไม่ชัวร์เว้ยไอ้นี่มันชุดไหนวะถูกไหมครับ มันก็ไม่รู้จะทำไง แล้วถ้ามันยังมีการทำร้ายต่างๆนี่นะเราออกไปกำหนดเลย ต่อไปนี้นักเรียนช่างกลอะไรต่างๆเนี่ยพ่อแม่ต้องเข้ามามีส่วนรับผิดชอบเพราะมันยังอยู่ในวัยเด็กถูกไหม รับผิดชอบคืออะไร พ่อแม่ลูกเรียนสถาบันอะไรก็แล้วแต่ พ่อแม่ต้องแต่งชุดสถาบันต่างๆที่เป็นคู่แข่งของลูกครับ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาลูกจะเจอพ่อแม่อุ้ย อันนี้พ่อกูอันนี้แม่กูถูกไหมครับ มันจะตีไม่ถูกว่านี่คือพ่อมันหรือแม่มัน เอาสิมึงเอาสิมึงตีกูมึงตีกูมึงตีกู
ผมกำลังชื่นชมสิ่งที่ท่านคิด จริงๆแล้วถ้าแก้ปัญหาแล้วมันตรงประเด็นมาก ไม่มีชื่อโรงเรียนไม่มีเสื้อช็อปไม่มีหัวเข็มขัด อีกอย่างได้ไหมครับเสริมไปฮะ ไม่ให้มีที่เรียนแน่นอน โอ้โห เพราะว่าคู่อริจะมาดักตีวันนี้จะดักที่ไหนวะ เพราะไม่รู้ว่าเรียนที่ไหน
มันเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนทุกวัน